สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในช่วง Billy Review และในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาป้ายยาเรียกว่าเป็นของตัวใหม่แล้วกันนะคะ ที่เราได้นำมาใช้กันในเวลาแคมปิ้งนะคะ นี่เลย แต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวเนี้ยเราใช้กันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช
นะคะ
่
นี่มาดูตัวนี้นะคะจะเป็นโคมไฟ นะคะ แล้วก็สามารถเป็นเครื่องไล่ยุงได้ นี่ จะเป็นแบบนี้
รูปร่างแบบว่ากระทัดรัดมากๆครับเพื่อน
ใช่ พกพาสะดวก
แล้วก็ น้ำหนักดี แล้วที่สำคัญที่เราใช้งานมาทุกทริปเลยนะตัวนี้นะ ใช้งานได้จริงด้วย
ใช่ ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ
นะฮะ
แต่ว่าในคลิปนี้เรามีน้องใหม่ค่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวเกริ่นๆไว้ก่อนดีกว่า ถ้าใครอยากดูเรารีวิวแบบเต็มๆนะ คอมเมนต์เอาไว้ตัวนี้
ใช่
คอมเมนต์ทิ้งไว้เลย
อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกไว้ให้
ใช่ แต่ในคลิปนี้เรามากับตัวนี้ค่ะทุกค่
นี
น นี่
Flextail
กล่องใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มาดูด้านในว่าคืออะไร
จริงๆแค่กล่องนี้ก็หรูหรามาเห่ามากๆแล้วอะดูดิเพื่อน เป็นเคสแบบ ไม่ได้แบบว่ากะโหลกกะลาเลยนะตัวนี้
ใช่
เคสดีมากเลย
นี
ว้า
่
ว
และน้องก็คือตัวนี้ค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีคู่มือ 1 เล่ม แล้วก็สายชาร์จของเขาจะเป็น Type C นะคะ
ใช่
สามารถเสียบชาร์จได้
ซึ่งเราก็ไม่เคยใช้เลย Type C ตัวนี้เพราะว่า
ใช่ยังไม่ได้ใช้เลย
เราใช้เป็นที่ชาร์จแบตมือถือได้ไง
นี่
เพราะเราก็ใช้เป็นหัว Type C เหมือนกัน
ใช่ โอเค มาถึงน้องคนนี้กันบ้างนะคะ
พระเอกของวันนี้เลย
ดีไซน์วินเทจอย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโคมไฟ Flextail Max Lantern นะคะ เป็นแบบ 3 in 1 เลยนะคะทุกคน 3 in 1 ยังไง ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะสามารถปรับไฟได้ 3 ระดับเลยนะคะ แล้วก็นี่เขาจะมีตัวบอกเลยนะคะว่าปุ่มปิดนะคะ ปรับแสง warm นะคะ แล้วก็ mix แสงได้นะคะ แล้วก็เป็น cool tone นะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เพียงแค่ทุกคนกด นี่แสงแรกนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยแสงสีส้มสวยมาก
สวยมาก
นี่ให้ความแบบอบอุ่นเนาะ แล้วก็สามารถสร้างบรรยากาศได้ด้วย แต่ว่าไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ 3 ระดับมาดูระดับที่ 2 กดอีก 1 ครั้ง นี่มิกแสงนะคะ ก็จะมีทั้งแสงขาวแล้วก็
แสงส้ม
แสงสีส้มรวมกันก็จะออกแนว warm warm เนาะ
Warm อันนี้จะเหมาะกับการแบบว่าถ่ายรูปเลยเพื่อนหรือไม่ก็นั่งทำกิจกรรมที่ต้องการความสว่าง
ใช่ แล้วอีกหนึ่งแสงนะคะ ก็คือ นี
ว้า
่
ว
เป็นแสงขาวเลยนะคะ ขาวล้วนจะได้อารมณ์แบบ clean clean แบบนี้เลยสว่างเนาะ แล้วยังไม่หมดแค่นี้ค่ะทุกคน นี่พอเปิดน้องมาแล้ว ตัวนี้นะคะ มีอีกหนึ่งอย่างก็คือน้องสามารถสร้างบรรยากาศแล้วก็เป็นเครื่องทำความชื้นได้ในตัว เพียงแค่เลื่อนหมุนตรงนี้ อุ๊ย แต่ว่าต้องเติมน้ำด้วย
อ๋อต้องเอาน้ำใส่ก่อน
ใช่ ตัวนี้นะคะสามารถปรับเป็นเครื่องทำความชื้นได้ด้วยนะคะ เพียงแค่เราหมุนเขาจะมีลูกศรบอกนะคะ หมุน
อ่า
กึ๊ก
ทวนเข็มนาฬิกาง่ายๆนะครับ
ใช่ นะคะ เพียงแค่ทุกคนเติมน้ำเข้าไป เขาจะมีเห็นปะ แม็กซ์ ก็คือเติมน้ำไปถึงขีดนี้เลย นี่เดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำ นี่ แล้วก็ปิด
ชึบ
นี่สะดวกรวดเร็วมากๆ
มันจะล็อกอยู่เลยอะ
ใช่ แล้วสามารถเปิดได้เลย ก็คือหมุนข้างๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวหมุนเนาะ ปรับ นี่ ว้าวคือระบบนี้นะคะ
ว้า ว
เราเปิดไฟไว้ แต่ว่าจริงๆอ่ะ ปิดไฟก็ได้นะ เอาแค่แบบควันอย่างเดียว นี่เห็นไหม
ใช่ อันนี้จะเป็นตัวแบบสร้างบรรยากาศเพื่อนในห้องแล้วก็
ใช่
สามารถให้ความชื้นได้ด้วย บางทีเราไปอยู่ในอากาศที่แห้งๆ อย่างเช่นในห้องแอร์
ใช
นะหรือ่ว่าสถานที่ที่อากาศที่ค่อนข้างแห้งเพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่แค่ให้สวยงามอย่างเดียวนะตัวนี้
ใช่
มีประโยชน์ด้วย
แล้วก็นี่พอเราปรับแสงอันนี้ว่าสวยแล้วนะ อันนี้ก็สวยแล้วนะคะทุกคน
เออ
แต่ว่าไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ สามารถเปิดคู่กันได้เลยทั้งไฟและก็เครื่องทำความชื้นเนาะแค่กด
อืม
นี
โอ้โฮ
่ ก็จะสวยมากขึ้นนะคะทุกคน
อันนี้มันจำลองแสงตะเกียงแบบแสงไฟจริงๆมาเลยนะ
ใช่
ใช่ไหม
สวยมาก
อืม
นี่ จริงๆอ่ะเราเปิดใช้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วเนาะ ชาร์จมาเต็มเลยนะคะ แต่ว่าแบตเพิ่งจะลดไปแค่ขีดเดียวเอง
ใช่
เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถเปิดค้างได้ถึง 23 ชั่วโมงเลยค่ะ
เรียกว่าเกือบ1วันเลยดีกว่า
ใช่ อุ๊ย แสงสวยมากเลย นี่เจ้าตัวนี
เอาไป้ตั้งที่หัวนอนในห้องก็ได้นะพูดถึงนะ
ใช
ไม่ได้แบบเอามาแคมป์อย่างเดียวนะ
่ นี่
สร้างบรรยากาศ
นี่
สวยเจ๋งอะดูดิ
แล้วก็นี่ตัวนี้นะคะ ด้านล่างปุ่มก็จะมีตัวบอกปริมาณแบตเตอรี่เนาะว่านี่ตอนนี้เหลือ
ใช่นี่
3 ขีดแล้ว จริงๆมี 4 ขีดนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถเป็น power bank ในตัวได้ด้วยนะคะ แบตตัวนี้มีความจุ 9,600 มิลลิแอมป์เนาะสมกับที่น้องเขาแบบเป็น 3 in 1 จริงๆนะคะ ทุกคนอยากบอกว่าถ้าทุกคนตัดสินใจที่จะซื้อแล้วอะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ นี่สวยมากๆ น้องมาพร้อมกับกล่องเคสหนาๆแบบนี้เลย ข้างในก็หนาแน่นใช่
ดู เป็น soft case ใช่แข็งแรงมากช่วยปกป้องอย่างดีเลยตัวนี้
นี่ถ้าใครที่สนใจน้องนะคะ Flextail Max Lantern นะคะ เป็นระบบ 3-in-1 อย่างที่บอกเลยนะคะ เป็นทั้ง power bank ตัวทำความชื้นนะคะ แล้วก็เป็นโคมไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Flextail Thailand ได้เลยค่ะ
ครับผมแล้วก็ใครที่จะซื้อนะฮะก็ย้ำอีกทีหนึ่งฮะได้นำเข้าไปที่ Flextail Thailand เราก็จะได้ของดีมีคุณภาพของแท้นะฮะแล้วก็ไม่โดนหลอกไม่โดนโกงพร้อมด้วยการบริการ
ใช่
service หลังการขายจาก Flextail Thailand นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่รู้จักแบรนด์นี้เนาะ Flextail นะคะ เขาไม่ได้มีแค่โคมไฟอย่างเดียวนะคะ ก็มีสินค้าอื่นๆอีกเพื่อนๆสามารถเข้าไปชมกันได้เลยนะคะ สามารถ search ที่ Google ได้เลยนะคะว่า Flextail Thailand ค่ะ
ใช่
โอเค หรือว่าถ้าง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ยังมีน้องตัวนี้อีกนะคะ นี่ก็เราใช้มาสักพักหนึ่งแล้วอย่างที่บอกนะคะ เป็นทั้งโคมไฟแล้วก็เครื่องไล่ยุงด้วยนะคะ ถ้าใครอยากชมคลิปรีวิวของน้องตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Flextail Thailand แล้วก็พวกเรา Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวนะคะ
ครับผมก็จบการป้ายยาเพียงแต่เท่านี้แล้วกันนะ <laughs> ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ของเราก็ฝากเพื่อนๆเข้าไป
<laughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวนะคะ Facebook TikTok YouTube Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวเลยค่ะ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่กับเราในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบา
โอเค บ๊ายบา
ย
ย
Flextail Thailand ปูนปูน
สวย